สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมโอนิกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ตอนนี้เป็นพระเอกอยู่บนหน้าปัดของสื่อทุกแขนงออฟไลน์ออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ ข่าวออกมาแล้วทิศทางตรงกัน สื่อหลายสำนักที่เป็นน้ำดีระดับคุณภาพ รายงานตรงกัน ว่าตอนนี้นิวคาสเซิลปิดดีลอเล็กซานเดอร์อีซักเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ดึงตัวมาจากเรอัลโซเซดัดนะครับ ค่าตัวแบบ อืม เจ็ดสิบ ล้านยูโร บวก add-on อีก ห้า ล้านยูโร ถือว่าสูงมากนะครับ แต่ทำไงได้ล่ะฮะ คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด แล้วพวกเขาก็เห็นช่องทางว่า เฮ้ย มันก็ทำได้นี่ โซเซดัดตั้งเป็นค่าฉีกสัญญา อยู่ในราคานี้ มีตังฉีกสัญญามันซะเลยครับ แล้วอีซักตอนนี้ก็เดินทางมาที่อังกฤษอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ทำให้สาริกาดงตอนนี้น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับ กับการซื้อตัวครั้งนี้มันบ่งบอกอะไรบางอย่างว่าพวกเขาพร้อมแล้ว ที่จะเป็น Big Seven เป็นอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ ป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวตั๋วยุโรป และดีไม่ดีอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า นิวคาสเซิลก็จะมีชื่อโผล่เป็น หนึ่งในทีมแคนดิเดตของการลุ้นแชมป์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันวิเคราะห์กันในประเด็นนี้ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด see first เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ โอ้โห ข่าวตูม สาริกาดงปิดดีลอเล็กซานเดอร์อีซัก กองหน้าพลังหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปี นาทีนี้เขามีดีกรีทีมชาติสวีเดนครับ เป็นตัวหลักของทีมชาติสวีเดน มีฉายาว่าไอ้เจ้ายีราฟ เพราะว่าตัวสูงคอยาว หรืออีกฉายาหนึ่งในวงการ แบล็กสลาตัน ที่มานี้มาจากการมีรูปร่างที่สูงเท่าๆกัน ติดทีมชาติสวีเดน แล้วโด่งดังมาตั้งแต่เด็กๆครับ มีสถิติการพังประตูแบบจำนวนมากมายตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน ไหนจะเรื่องทำลายสถิติตั้งแต่อายุน้อยๆ ไหนจะเรื่องของฝีเท้าความสามารถ ที่อีซักเองก็ถูกยกย่องว่าสามารถเป็นทายาทของซลาตันอิบราฮิโมวิชในวงการสวีเดนได้ ก็เป็นที่มาของฉายาแบล็กซลาตัน โอ้โห แล้วอีซัก มีค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโร บวก add-on อีก ห้า ล้านยูโร ธรรมดาที่ไหนล่ะฮะ เด็กคนนี้วัย ยี่สิบสอง ปี อายุน้อยร้อยความสามารถ เคยเป็นเจ้าของยิงประตูให้ทีมชาติอายุน้อยที่สุด เป็นผู้เล่นดาวรุ่งอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ยิงประตูในลีกสูงสุดของสวีเดน อายุเพียง สิบหก ปี กับอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า วัน จนกระทั่งในปี สองพันสิบหก เขาได้เซ็นสัญญาอาชีพนะครับ แล้วก็สร้างโปรไฟล์ให้กับ เอ ไอ เค Solna ในปี สองพันสิบหก ยิงไป สิบสาม ประตูกับ ยี่สิบเก้า เกม ตอนนั้นเนี่ย ห้าลีกใหญ่ยุโรปสนใจเขา หนึ่งในนั้นมีเรอัลมาดริดด้วย ซึ่งเป็นความฝันของนักเตะหลายๆคน แต่ในตอนนั้นอีซักวัย สิบหก ปีบอกว่า เขายังไม่พร้อมปฏิเสธ บางคนนี่ไม่ปฏิเสธนะ ถ้าเป็นเหมือนกับมาร์ตินโอเดกาเนี่ยเขาเลือกที่จะไป ไปเร็วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดี เมื่อคุณอายุ ประสบการณ์ยังไม่แก่กล้าพอ อีซักบอกว่ายังไม่ใช่ เขาเลยเลือกที่จะไปทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบ ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ค่าตัวประมาณ เก้า ล้านยูโร แต่ตอนไปที่ดอร์ทมุนด์เนี่ย มันถือว่าเป็นความผิดพลาด เขายังไม่พร้อมครับ พอยังไม่พร้อมปุ๊บเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ลงเล่น ก็เลยตัดสินใจย้ายมา เล่นในลีกฮอลแลนด์ ไอตอนในลีกฮอลแลนด์เนี่ยแหละครับ โอ้โห ระเบิดฟอร์มมากๆครับ ตอนอยู่กับวิลเลียมชเว ตอนปีแรกสัญญายืมตัว ยิงกระจุยกระจายเลยครับ สิบสี่ ประตูจาก สิบแปด เกม พาทีมเล็กๆ อย่างวิลเลียมชเวเข้าชิงฟุตบอลถ้วย เป็นผู้เล่นต่างแดนคนแรกที่สามารถยิงได้ สิบสอง ประตูจาก สิบสอง เกมแรก จากวิลเลียมชเว เขาขยับมาที่เรอัลโซเซดัดและฟอร์มโหดต่อเนื่อง นั่นคือการพิสูจน์ตัวเองในลีกใหญ่อย่างลาลิกาสเปน ตอนนั้นเรอัลโซเซดัดเองก็มีตัวยิงดีๆเยอะนะครับ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็แพ้พ่ายให้กับอเล็กซานเดอร์อีซัก เด็กดาวรุ่งพลังหนุ่ม ดรีกีทีมชาติสวีเดน แล้วก็มีข่าวกับหลายๆทีมมาโดยตลอดสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ เคยมีข่าวกับทีมใหญ่ แต่อีซักบอกว่า ถ้าคุณอยากจะมาซื้อก็เชิญฉีกสัญญาได้ แต่ไม่มีใครกล้า แต่สุดท้ายแล้วนิวคาสเซิลบอกว่าเดี๋ยวพี่จัดให้ นิวคาสเซิลมองเลยครับว่าอีซักเนี่ย สามารถเข้ามา success หรือว่าประสบความสำเร็จ ที่ไทยไซด์ได้ ที่รั้วเซนต์เจมส์พาร์คได้ นี่คือสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวต้องการมาโดยตลอดครับ คือกองหน้าตัวเป้าและก็ยืนระยะนานๆ แข็งๆหน่อย เทคนิคความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยก็ต้องมี วิสัยทัศน์ดี mindset ดี ช่วยทีมได้ยกระดับการเล่นให้กับทีมได้ และอิซักคือหนึ่งในทางเลือก ที่ดีมากๆกับเงื่อนไขของเวลา ที่นิวคาสเซิล กำลังจะทำมันในตลาดซื้อขายรอบนี้ ตอนแรกเนี่ยมันไม่มีมุมหรือว่าไม่มีข่าวมาก่อนหน้านี้เลยว่าอเล็กซานเดอร์อีซักจะมาอยู่กับทางนิวคาสเซิล เพราะว่านิวคาสเซิลเองมองว่าโอเคซีซั่นเนี้ย ถ้าจะใช้คาร์ลวิลสันกับคริสวูดก็ใช้ได้แหละ ยังมีอแลงแซงแม็กซิแมงอยู่ด้านซ้ายขวาเป็นอัลมิรอน ตรงกลางก็มีบรูโน่ กิมาไรส์ น่าจะเพียงพอ แต่พอหลังจากที่เกมล่าสุด คาราวิลสันยิงประตูได้ก็จริง แต่เขามีอาการบาดเจ็บ ตรงเนี้ยมันคือความสุ่มเสี่ยงของนิวคาสเซิลครับ เอ็ดดี้ฮาวทีมงาน เดินไปเคาะประตูบอร์ดบริหารบอกว่า ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้ ตอนนี้ยังมีโอกาส แม้ว่าจะต้องทุ่มทุน ไปถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร อันนี้ไม่ได้บวก add-on นะ แต่มันคือราคาที่คุณต้องจ่าย ถ้าคุณอยากจะได้ กองหน้าฝีเท้าดีระดับคุณภาพมากความสามารถ แอสซิสต์ก็ได้ยิงประตูก็ดี กระชากลากเลื้อยก็เป็น ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมว่ายอดเยี่ยม และอายุยังน้อย ยังมีโอกาสในการพัฒนาฝีเท้า และที่สำคัญเป็นกองหน้าโดยธรรมชาติเป็นหมายเลขเก้า เอ็ดดี้ฮาวกับทีมงานบอกบอร์ดบริหารว่า ถ้า คุณลองนึกภาพตาม วันใดวันหนึ่งคาลัมวิลสันเนี่ย เจ็บ และเจ็บหนัก แล้วคุณต้องใช้คริสวูดเนี่ย มันไม่ได้แล้วนะ คุณต้องมีกองหน้าระดับคุณภาพมากกว่าหรือว่าเหนือกว่าคริสวูด ยืนอยู่ตรงนั้นเล่นร่วมกับอแลงแซงแม็กซิแมง อัลมิรอนบรูโน่กิมาไรส์ แล้วมันจะต้องเป็นคนนี้อเล็กซานเดอร์อีซักที่ใครต่อใครไม่กล้าฉีกสัญญา แต่นิวคาสเซิลรวยไงครับ ก็เลยกล้า ทีเนี้ยโอ้โหบอกเลย มันจะเดาเร้าใจแน่นอนครับนิวคาสเซิล ขนาดตอนที่มีอแลงแซงแม็กซิแมงคาร์ลวิลสัน แล้วก็อัลมิรอนเนี่ยยังอันตรายขนาดนี้ แล้วถ้าได้ตัวนี้ไปด้วยเนี่ย อายุน้อยร้อยความสามารถสรีระร่างกายหน่วยก้านดูแข็งแรงแข็งแกร่ง หาโอกาสยิงในกรอบเขตโทษคู่แข่งได้ดี แอสซิสต์ให้กับเพื่อนได้ทุกจังหวะ เลี้ยงหลบกระชากคู่แข่งได้ ซึ่งผมไปดูสถิติหลายอย่างดีกว่าคาร์ลวิลสันครับอย่างชัดเจน แล้วมีสถิติกับเรอัลโซเซียดาดเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ ยิงได้แน่ๆในรอบ สาม เกม แต่ก็อย่าลืมว่าอีซักอยู่กับทีมไซส์กลางๆ ค่อนไปเล็กอย่างเรอัลโซเซียดาดนะครับ แต่ถ้ามาอยู่กับนิวคาสเซิลเรามีตัวเปิดป้อน ตัว support ดีๆ อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ มีโอกาสสูงนะครับที่อีซักจะยิงได้เยอะกว่าตอนที่อยู่กับเรอัลโซเซียดาด แล้วตอนนี้ภาพของนิวคาสเซิลนะครับ มันกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคงทีละเล็กทีละน้อย พวกเขามีตังค์พวกเขารวยเป็นมหาเศรษฐีโคตรเศรษฐีเศรษฐีระดับหนึ่งของโลกครับ แม้กระทั่งซิตี้เปเชยังสู้ไม่ได้ แต่พวกเขา บริหารงานลงทุนในตลาดในแต่ละรอบแบบค่อยเป็นค่อยไป ดูซิว่าทีมต้องการในจุดจุดไหน เหมือนกับในซัมเมอร์เนี้ยการเดินตลาดซื้อขายของนิวคาสเซิลเข้าตาผมมาก พวกเขารู้ดีว่ามือหนึ่งยังไม่นิ่ง ต้องการมือหนึ่งหรือว่าโกลที่ shot stopper เจ๋งๆอ่ะเข้ามายืนอยู่บริเวณสองเสา แล้วก็ไปดึงตัวนิกโป๊ปเข้ามา และที่เห็นเห็นไหมครับ นิกโป๊ปเหนียวมาก หรือแม้กระทั่งโอเค คุณเติมแมตช์ชาเกตคุณเติมคินาชิปเปียแล้ว แต่เซนเตอร์เนี่ย การซื้อแดนเบิร์นคนเดียวอาจจะไม่พอก็ไปดึงตัวสเวนบอตแมนเข้ามา และครั้งนี้กองหน้าขาดอยู่ คุณก็ทุ่มเงินใช้กฎการฉีกสัญญาก็จบเลยทีนี้ คุณก็ไปดึงตัวดีๆเข้ามาร่วมทีมได้ มันเลยกลายเป็นภาพที่ตอนนี้นิวคาสเซิลน่ากลัวนะฮะ พวกเขาใช้เงินแบบฉลาดแก้ตรงจุด ทำตามเป้าหมายที่ต้องการ แล้ว support เอ็ดดี้เฮาอย่างเต็มที่ แล้วดูจากสไตล์การเล่นแนวทางมาตรฐานของพวกเขาเนี่ยนิวคาสเซิลดูดีขึ้นตามลำดับนะครับ เอาแค่เกมล่าสุดเนี่ยสู้ต่อกรกับแมนซิตี้ได้แบบถึงพริกถึงขิงขนาดนี้ แล้วถ้าหากว่าอีกสองตลาดนิวคาสเซิลจ่ายแบบเนื้อเนื้อเน้นเน้นได้นักเตะระดับคุณภาพเข้ามาในแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งเนี่ย บอกเลยฮะ มันไม่ใช่แค่พื้นที่ยูโรปาลีกเท่านั้นนะฮะ มันจะไปอยู่ที่ top four จะไปลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้ในอีกไม่ช้า มีโอกาสครับ มันก็เป็นสัญญาณเตือนให้กับบรรดา Big Six เดิม ต้องเร่งเครื่องและ ต้อง พัฒนาตัวเองให้มากกว่าเดิม อย่าย่ำอยู่กับที่ เพราะว่ามีทีมที่น่ากลัวมากๆกำลังหายใจรดต้นคอคุณแล้วนะครับ นั่นคือนิวคาสเซิล นั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ และอย่าลืมนะครับ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนที่ชอบแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ